มาพบกันช่วงตีสี่ครับท่านผู้ชม ปลาหนึ่งกำลังแตก นี่ดอกบาน นี่ดอกจุ๋มกำลังแตกครับผม เห็นบ่ พี่ พี่ หนึ่งสอง สามสี่กำลังแตกขึ้นมา สามสี่ เสียมอยู่ไหนเสียม เสียมอยู่ไหน เสียมอยู่ไหน สี่จุ่ม นี่บ่ได้ถ่ายรูปไว้ ออกตีสี่ครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ได้หลายได้หน่อยมาลุ้นกันครับ สามจุ่มสี่จุ่ม ดินมันแห้งครับแต่ว่ามีราคาแต่เดี๋ยวนี้ ละงกทางบ้านพวกผม ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับ แต่ว่าเต็มไปด้วยคุณภาพ ครับบ่แม่นเต็มตาแล้วว่ะ ปลาเก่าครับปลาเก่า พี่หมอ คือดงจิกบ่ สามจุ่ม สามจุ่มสามจุ่ม รอบตีสี่ รอบตีสี่ ตีสี่ดอกกำลังสวย แทงขึ้นน้ำก้นครับ มาเด้อมาเก็บเห็ดนำกัน นี่ว่าแต่หมดแล้วครับท่านผู้ชม กลับมาเบิ่งอีกสามดอกสี่ดอก นี่ครับอีกสอง สามสี่ เสียงนกร้อง สี่พี่ อย่างใหญ่เลยพี่ ครับอีกสอง จุ่มใหญ่มากจุ่มใหญ่มากขอถ่ายรูปสัก สองรูปไปเป็นหน้าปก รถกับท่านได้ดับอยู่ครับ เรียบร้อยมหันนี่ได้ไข่หนึ่ง แต่บ่ได้แย้งเข้ามา แย้งเข้ามาแล้วออกโอ้ออกหลาย โอ้ มีแต่ไข่ใหญ่ มีแต่ไข่ใหญ่ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ต้องหาดีๆ บ่หาดีๆนี่ พลาดได้ อีกสามบานครับท่านผู้ชม โอ้เขาย่างไปไต่เห็ดละโงกหมดเขาย่างกายเห็ดไข่ สองบานมันเป็นสามบานอันนี้จุ่มหนึ่ง โอ้ปวกกินขา ปวกกินขา อันนี้อีกหนึ่งบาน สิ โอ้แตก เอ้ย สอดแจงแล้วสอดแจงแล้วคน สอดแจ้งแล้ว สอดแจ้งสอดแจ้ง อีกบานหนึ่งครับเอา บานใหญ่บานคักคักแน่ เอาไป อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าแทรก อย่าเฝ้าแทรกข่อย อัดวิดีโออยู่ วันนี้พี่น้อง โอ้ยางงามครับเบิ่งดู ยายเวอร์ก็ได้หลายครับเดี๋ยวไปเบิ่งกระต่ายยายเวอร์กัน
ไหนพ่ออีหนูอยู่ไหน
โอ้ยอยู่นำทางข้างเทิงคนนี้
เดี๋ยวละนา
โอ้ยก็ที่เจ้าถามว่ายายหนูบอกนะใครน่ะ วังตีสี่ครึ่งอยู่ดิ อืมกระต่ายยายเวอร์บ่ได้เบิ่งกระต่ายยายหนูหั่นนี่เฮ็ดไข่เหลียง จุ่มบ่อย่างงามคาแต่เว้านำเรา
อีหนูไม่ได้เฮ็ดใส่เฮ็ดเขาลงงาน
อีกบานหนึ่งพี่น้องโอ้
เอาเถอะโทษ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 
ย่างไก่ <laughs> ย่างไก่ ย่างไก่วันนี้
มึงย่างมาแล้วมันบ่ทางนี้
แม่นโอ้เน่า เอาไว้นี่แหละ ตีทิ่ม
สีโพน
ออกต่อไปเด้อ คอยตีมนแล้วแหละว่ามี สอดแจ้งปัดครับท่านผู้ชม เบิ่งปลาย้ำมือเศร้ากันครับโมแบตเหลือสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สอดแจ้งปัดพอให้ละงกขาว ออกเป็นคูเลย มีอีกบ่ ครับพี่ ตัวจุ่มหน่อย เยเวอร์ย่างไก่ เยเวอร์ย่างไก่เฮ็ด ว่าจิบ่แวะเบิ่งแล้ว ไต่ไปไต่มาได้ หลายเติบ หลายเติบหลายเติบ